รอบปลายอาจไม่ทันใจเท่าที่ควร ขาซิ่งอาจต้องทำใจ ว่าคุ้มไหมที่คุณจะต้องควักเงินจ่าย สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมปิยวัฒน์จินมาและ AutovisionMag ดอท คอม ฮะแล้ววันนี้ผมก็จะได้มาทดสอบนี่ฮะ Honda HR V ฮะนี่ฮะโฉมใหม่ล่าสุดรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น All New จริงๆนะท่านผู้ชมครับตั้งดีไซน์ตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงท้ายรวมถึงภายในนี่ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยฮะท่านผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นยุคใหม่ของ Honda อีกหนึ่งรุ่นฮะท่านผู้ชมครับมาพร้อมกับพลังไฮบริดฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันฮะว่าเครื่องยนต์ที่มาพร้อมไฮบริดเนี่ยมอเตอร์สองตัวช่วยกันทำงานเนี่ยมันจะตอบสนองได้ดีขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เดินทางไกลกันครั้งแรกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะท่านผู้ชมครับว่า มันคุ้มกับราคาที่ได้มาหรือเปล่าออปชันที่ให้มารวมถึง Honda Sensing ที่เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นมาเป็นอุปกรณ์เสริมเป็นแพ็กเกจเสริมเนี่ยเป็นทุกรุ่นเลยเขามีมาให้ครบแล้วเนี่ยมันใช้ได้ดีขนาดไหนฮะเมื่อมาอยู่ใน body นี้ฮะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในห้องโดยสารนะของ HR V ใหม่ฮะนี่ฮะมาพร้อม eHEV ของเขาครับก็คือเป็นระบบไฮบริดฮะ มอเตอร์สองตัวช่วยกันทำงานครับท่านผู้ชมครับหนึ่งตัวขับหนึ่งตัวปั่นไฟกำลังเครื่องยนต์มาเสริมเป็นระยะระยะในกรณีที่เราต้องใช้ความเร็วสูงๆฮะก็เครื่องยนต์เข้ามาช่วยสองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรแรงบิดกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้าของระบบ ทั้งระบบเลยฮะถือว่า ก็โอเคนะตอบสนองได้ดีถ้าเกิดนะณตอนนี้ที่ผมเดินทางมาเนี่ยนะท่านผู้ชมครับผมลองกดคันเร่งเนี่ย ด้วยความเร็วเนี่ย ด้วยความแรงเนี่ยเวลา kick down ลงไปสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือเรื่องนี้ต้องยอมรับนะว่าเสียงเครื่องยนต์เขาเข้ามาค่อนข้างเยอะ อันนี้คือเขาดังเข้ามาเลยบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะรู้สึกรำคาญแต่ถ้าโดยส่วนตัวผมผมรู้สึกว่ามันดังมากเกินไปเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ในการขับพวงมาลัยเขาก็เป็นแบบสามก้านฮะ multifunction มี paddle shift มาให้แต่ paddle shift คือใช้ในการ regenerative กำลังไฟกลับไปฮะก็คือเป็นการหน่วงเหมือนกันคล้ายๆ engine brake เนี่ยฮะตั้งระดับได้มากน้อยนี้อยู่ข้างนี้นะไม่ใช่เป็นการเพิ่มลดเกียร์แต่ว่าเป็นการให้เกิดการหน่วงมากขึ้นฮะในการดึงไฟกลับไปฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าถามผมดีไซน์ภายในตั้งแต่เริ่มขับมานี่เป็นยังไงบ้างไม่นับวันที่ผมไปรีวิวนะวันนั้นคือยังไม่ได้สัมผัสนะตอนนี้พอได้สัมผัสแล้วเนี่ยก็ รู้สึกว่า ค่อนข้างจะดูยุโรปมากขึ้นนะท่านผู้ชมครับ ดูมีความแน่นความ ดูแข็งแรงมากขึ้นอ่ะเอางี้ดีกว่าผมว่านะนี่ถือว่าโอเคเลยเรือนไมล์เขาก็เป็นแบบดิจิตอลครับฝั่งขวาเป็นอนาล็อกตรงกลางมีเลขดิจิตอลมาให้ฝั่งซ้ายนี่แน่นอนเป็นดิจิตอลทั้งระบบอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องแสดง range แสดงอ่า อัตราการประหยัดอะไรต่างๆนี่ขึ้นมาหมดฮะอันนี้ที่ผมขับมานี่นะ ถ้าถามเรื่องความประหยัดนะท่านผู้ชมครับ ประหยัดนะ เอออันนี้บอกอย่างนี้ก่อนว่าประหยัดนะทำไมถึงกล้าบอกว่าประหยัดผมขออนุญาตเปิดหลังคาหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมขับมาด้วยความเร็วเดินทางนะมีการเร่งหนักๆแบบนี้เป็นระยะระยะเนี่ย เลนส์ที่ทำอยู่เนี่ยเอเวอเรสในการอ่าการประหยัดเนี่ยทำได้ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือขับแบบธรรมดาบ้านๆเลยนะไม่ได้ปั้นเลยนะท่านผู้ชมครับ ถือว่าเยอะไหมล่ะเยอะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขที่เขาเคลมมายี่สิบกว่าโลลิตรเนี่ยเขาทำได้แน่นอนอันนี้ต้องยอมรับนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ใช้ได้นี่โอ้โหนี่ผมขับมานี่เบาะ เบาะนั่งนี่เขาจะเน้นความนุ่มนวลหน่อยนะไม่ได้เน้นความสปอร์ตอะไรมากเกินไปเพราะว่าเท่าที่ผมลองนั่งนี่คือเบาะค่อนข้างหนา นุ่ม ไม่ได้แบบถึงกับห่อตัวเป็น bucket seat อะไรอย่างนี้ไม่ไม่ไม่อันนี้เขาไม่ขนาดนั้นฮะแล้วก็หลังคามาดูส่วนของหลังคาในสิ่งแรกที่ผมกังวล ในการที่เขาให้ หลังคาแบบพาโนรามามาให้เป็นกระจกทั้งสองฝั่งด้านหน้าและด้านหลัง ผมว่าความร้อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดความน่ารำคาญแต่เปล่าเลยฮะท่านผู้ชมครับ เพราะว่าเขามีการเคลือบสารมาเขาบอกว่ากระจกตัวนี้มันสามารถกรอง ยู วี ได้ถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดความร้อนลงไปได้เยอะแล้ว เขาก็แนะนำอีกว่าทางอ่า product ของเขาเนี่ยแนะนำมาว่า ไม่ควรนะ ไม่ควรจะเอาไปติดฟิล์มนะท่านผู้ชมครับ ถ้าติดฟิล์มเขาบอกติดได้เพื่อที่จะลดความร้อนติดได้แต่ถ้าฟิล์มเก่าแล้วเนี่ยไปลอกออกเนี่ยสารพวกนี้ที่มันเคลือบอยู่ที่กระจกเนี่ยมันจะหลุดออกไปด้วย นี่อันนี้ฟังไว้ก่อนนะจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปแล้วจะติดหรือไม่ติดดูให้ดีนะท่านผู้ชมครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ปิดไว้ไม่เป็นไรฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบหลังคาแบบนี้เลยก็ลงไปมอง อี แอล ฮะท่านผู้ชมครับปัญหาง่ายๆไม่ใช่อะไรซับซ้อนเลย ช่วงล่างเป็นยังไงตอบสนองดีไหม ก็ดีนะตอบสนองดีฮะการยึดเกาะค่อนข้างดีด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังก็เป็น torsion beam ฮะ ก็ยึดเกาะดีแต่ผมว่าความนุ่มเขามีมีเยอะไปหน่อยฮะอาจจะบางทีอาจบางช่วงเนี่ยอาจจะรู้สึกโคลงโคลงโยนโยนบ้างฮะแต่ว่า อาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ขับ ความเร็วอย่างผมก็ได้หรือว่านี่มันคือเป็นการรีวิวผมก็อยากรู้ฮะ ก็เลยทดลองดู LaneWatch นี่ที่ให้มานี่ถือว่าใช้การได้ดีอันนี้ต้องชมนี่หน้าจอขึ้น LaneWatch ให้ นี่อันนี้อันนี้ ให้มาด้วย มือมีมาอยู่ในรุ่นนี้แล้วด้วย ระบบระบบ Honda Sensing ของเขานี่นะที่ให้มา อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ถือว่า Honda ใจป้ำเหมือนกันนะ กล้าให้มาทุกรุ่นเลย ไม่ได้เฉพาะรุ่นใดรุ่นหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมครับ ให้มาทุกรุ่น อันนี้ถือว่าดีนี่ฮะเบาะนั่งด้านหลังก็โอเค เมื่อกี้ลองนั่งดูก็ไม่ได้ถึงกับอึดอัดมากครับท่านผู้ชมครับการในการ เดินทาง
In six hundred meters, continue straight.
แต่อย่างที่บอกว่าคือระบบช่วงล่างเนี่ย อาจจะมีนุ่มมีโครงมีย้วยอยู่บ้างนะท่านผู้ชม แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาทั้งหมดครับ เพราะว่าบางทีบางคนอาจจะชอบสไตล์นี้ บางคนอาจจะชอบหนึบ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ ที่
Continue straight.
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ การ manage ของคุณด้วยในการขับของคุณด้วยฮะลักษณะการขับเนี่ยท่านผู้ชมครับ เบรกเป็นดิสสี่ล้อ เพราะฉะนั้นการหยุดรถนี่ค่อนข้างดีฮะค่อนข้างมั่นใจได้ มีโหมดการขับมาให้แล้วก็มี Hill Assist Control นะในการช่วยลงเนิน ความเร็วของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เขาก็จะทำงานในกรณีที่เราเปิดระบบ ระบบก็จะค่อยๆหน่วงให้รถไหลลงมาปื๊ดนิ่มๆฮะท่านผู้ชมครับ เนี่ยนะผมดูแล้วเนี่ยคือ ดีไซน์ภายในของเขาในรุ่นนี้นะในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างลงตัวท่านผู้ชมครับ ถือว่า ลงตัวมีความเรียบง่าย แต่ว่าลงตัวไม่ว่าจะเป็นเส้นสายของเขาเนี่ยเป็นการวางสายวางเส้นทางเนี่ยแบบแนวตรงๆทื่อๆเลยนะท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ดูแข็งแรงอยู่ฮะ แต่ดูโอเค โดยรวมถือว่าโอเค ไม่มีอะไรที่เลอะเทอะเหมือนดูออกฝรั่งมากขึ้นนะในโฉมนี้นะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะแต่ว่าม่านบังแดดนี่ต้องใช้มืออย่างเดียวนะ ไม่มี สวิตช์เปิดปิดให้ครับ ส่วนด้านหลังก็อย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้ว ใช้วิธีการถอดออกครับท่านผู้ชมถอดแล้วก็พับใส่เข้าไป แต่ถ้าเรื่องการพับเบาะ อันนี้ ผมบอกได้เลย เรื่องนี้ Honda ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ ในการพับเบาะเก็บสัมภาระในการเอาของไว้ข้างบนข้างล่างอะไรของเขานี่นะ ไม่ว่าจะพับแบบลองแบบยาวแบบกว้างพับได้สามรูปแบบนะท่านผู้ชม บอกได้เลย Honda นี่เขากลายเป็นตัวตนของเขาไปแล้วในการเก็บสัมภาระในการความอเนกประสงค์ของเขาเนี่ย ให้มาค่อนข้างเยอะฮะพับได้หลากหลาย แล้วก็การเก็บของทำได้ดีเลยทำได้เยอะฮะในสำหรับในรุ่นนี้นะ การพับเบาะนี่โอ้โห แต่ผมชอบแม่คือการพับราบของเขานะ ก็คือพับแบนราบไปหมดเลยถ้ามีที่นอนใส่ก็น่าจะนอนได้อยู่นะด้านหลังเนี่ย เนี่ยถือว่าโอเคนะท่านผู้ชมครับ ส่วนช่องแอร์นี่ อันนี้เขามี แอร์แบบ diffusion นี่ ผมเรียกถูกหรือเปล่าก็คือการกระจายแอร์ ทำไมถึงถึง บอกว่าดี ผมบอกว่ามันดี เพราะว่า ถ้าเราขับรถทางไกลหรือว่าท่านผู้ชมขับรถทางไกลบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่า แอร์เนี่ยมันจะเป่าเข้ามือ เนี่ยมันจะเป่าเข้ามือเราพอดีเลยแหละ มันเป็นตำแหน่งที่พอดีแล้วทีนี้เวลาที่เรา จะหลบก็คือต้องปรับช่องแอร์หนีใช่ไหมฮะแต่ ในรุ่นนี้ท่านผู้ชม Honda เขาให้มาด้วย Air Diffusion ของเขาเนี่ยฮะ คือการกระจายแรงเนี่ยเป็นแบบหมุนวนเป็นอย่างไรก็คือพอเราปรับเข้าไปปุ๊บเนี่ยแอร์จะไม่เป่าตรงๆออกมาท่านผู้ชมครับเขาจะไม่เป่าตรงๆออกมาหาเราฮะ แต่เขาจะเป่าออกด้านข้าง ใช้วิถีแรงลมเลาะขอบประตูไปฮะไปถึงด้านหลังแล้ววนกลับมาก็คือจะเป็น เย็นทั่วรถแบบเป็นวงกลมอืม โอเคไหมล่ะผมว่าถือว่าโอเคนะเขาให้มาอย่างเงี้ยใช้ได้ใช้ได้ ไม่ธรรมดาส่วนโหมดการขับก็มีมาให้ฮะในตัวนี้ก็คือมี Econ Mode อันนี้ขายไม่ได้อยู่แล้วเป็นของ Honda เขาอยู่แล้วฮะแล้วก็โหมด Normal ฮะก็คือขับสบายๆ Econ จะเน้นความประหยัดฮะแล้วก็โหมด Sport โหมดนี้ก็ รู้อยู่แล้วฮะก็อาศัยเครื่อง กำลังจากเครื่องยนต์มาช่วยให้การทำงานเร็วขึ้น รอบเครื่องยนต์ก็จะสูงขึ้นด้วยฮะ สูงขึ้นเพราะว่าเขาต้องการให้เรากดแล้วมันมาทันทีเหยียบคันเร่งแล้วมาเลยฮะเนี่ยท่านผู้ชมครับ พอเราได้ขับในการจราจรแบบนี้นะช่วงนี้นะท่านผู้ชมว่าอ่า ไอตัว Honda Lane Watch ของเขาเนี่ยมันยิ่ง ทำให้เรา ง่ายมากขึ้นในการมองจอฮะเพราะเราไม่ต้องไปมองด้านหลัง ก็คือมองตรงจอกลางเนี่ย กดแล้วก็มองเนี่ยเราไม่ต้องหันคอไปมองกระจกข้างอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะแต่ในรุ่นนี้เขาไม่มี blind spot มาให้นะ ก็เขามี Lane Watch แล้วนี่ก็ไม่ต้องละมั้ง ก็ใช้วิธีการดูแบบนี้เอาฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนการเปิดปิด เขาก็เปิดปิดได้ง่ายนะ Honda Sensing ของเขาบางคนอาจจะรำคาญอะไรเงี้ยก็สามารถกดเปิดปิดเลือกได้กดที่สวิตช์แล้วก็เลือกปิดที่หน้าจอ แค่นี้เอง ไม่ซับซ้อนไม่ซับซ้อนแต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่เขาให้มาในรุ่นนี้คือประตูไฟฟ้าด้านหลัง ฝาท้ายของเขาเนี่ย มันสามารถ เปิดปิด โดยที่มีกุญแจอยู่กับตัวแล้วก็ คือการที่ กดสวิตช์ แล้วเอาของออกแล้วให้ประตูเขาปิดเองเนี่ยอันนี้ผม ผมว่า เพิ่งจะมีนะยังไม่ <laughs> ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อันนี้ Honda ก็ให้มาด้วยฮะก็คือเรา สามารถที่จะให้ประตูปิดเองพอเราเดินห่างออกจากตัวรถเนี่ย ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรหรืออะไรประมาณเนี้ยเราเดินห่างจากตัวรถปุ๊บประตูเขาจะปิดเองถ้าเกิดประตูรอบๆนี้ปิดสนิทอยู่ เขาก็จะล็อกด้วยเพราะฉะนั้นมันจะสะดวกในการที่เรายกของไม่ต้องเอาของวางแล้วมือไปกดนี่ฮะเขาให้มาด้วยนะในรุ่นนี้ท่านผู้ชมครับ ถือว่าโอเคโดยรวมเนี่ยฮะเท่าที่เราได้ลองเดินทางได้ลองขับกันเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับก็จะประมาณนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรา มาสรุปให้ฟังอีกทีตอนท้ายว่าทุกอย่างโอเคไหมมันคุ้มราคาหรือเปล่าใช้งานแล้วดีไหมเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่กำลังจะเปิดเนี่ย เอาละท่านผู้ชมตลาดนี้ฮะ บี เอส ยู วี ผมว่าค่อนข้างคึกคักคึกคืนฮะงานนี้มีสนุกแน่นอนและที่สำคัญคือ สองท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยฮะที่เราขับมาแล้วเนี่ยคือของเขาเนี่ยก็มีทั้งหมดเนี่ยฮะสามรุ่นนะท่านผู้ชมครับ E อี แอล และ อาร์ เอส ฮะส่วน E เนี่ยรุ่น E ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะท่านผู้ชมครับส่วนรุ่น อี แอล ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทฮะและรุ่น อาร์ เอส รุ่นท็อปสุดเลยเนี่ยถือว่าเท่สุดๆก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะท่านผู้ชมครับณเวลานี้ทั้งสามรุ่นถ้าหากว่าท่านผู้ชมดูแล้วชอบดูแล้วโอเคเอ้ยลองไปดูตัวจริงครับท่านผู้ชมครับไม่ผิดหวังนะถ้าเกิดขับมาถามว่าสมรรถนะเป็นยังไงตอบสนองดีแน่นอนฮะเพราะเขามีมอเตอร์มาช่วยขับรวมถึงแรงม้าตีนปลายนี่เขาก็ไหลไปดีฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าพละกำลังของเขาเนี่ยรอบต้นเนี่ยต้องยอมรับว่าขึ้นดีจริงรอบปลายอาจไม่ทันใจเท่าที่ควรขาซิ่งอาจต้องทำใจนิดนึงทุกครั้งที่คลิกดาวลงไปเสียงเครื่องยนต์ที่แผดเข้ามาเนี่ย บางคนบอกว่ากำลังดีแต่สำหรับผมว่ามันดังเกินไปแต่ก็อาจจะไม่เป็นปัญหาท่านผู้ชมครับโดยรวมถือว่าโอเคผ่านช่วงล่างดีข้างในเนียนฮะในรุ่น อาร์ เอส ผมบอกได้เลยว่าเท่มากๆส่วนเรื่องหลังคาที่ว่าไปแล้วเนี่ยพาโนรามาที่บอกว่าร้อนหรือไม่ร้อนเมื่อกี้ลองแล้วแค่อุ่นๆนะท่านผู้ชมครับถ้าไม่ชอบก็ปิดหลังคาแต่ถ้าไม่ชอบกระจกก็ไปซื้ออีกรุ่นนะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าวันนี้เท่าที่ทดลองขับมาทั้งวันนี่ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนไปครั้งนี้ของ เอช อาร์ วี ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นมีความหรูหรา มีความพรีเมียมในแบบฝรั่งมากขึ้นฮะทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมจะเป็นคนตัดสินใจต้องไปดูที่โชว์รูมผมบอกได้เท่านี้ฮะในวันนี้ผมมาทดลองขับวันนี้ที่เหลืออยู่ที่ท่านฮะตัดสินใจอย่างไรฮะเราไม่นับคู่แข่งที่กำลังมาแรงอีกหนึ่งรุ่นฮะที่กำลังจะเปิดตัวเอาเป็นว่าวันนี้พอเท่านี้ฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราด้วยครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ